มาใหม่ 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 มาใหม่เจ้าค่ะ มาใหม่จ้ะ มาใหม่ มีหยังมาขายจ้ะมื้อนี้ จักเขาสิซื้อบ่บุ ต้องให้สวดมนต์จักรอบจ้า เดี๋ยวนี้เวลาไปขายของเราต้องสวดมนต์เดะ เราต้องสวดมนต์ว่า ตอนนี้สวดมนต์แล้วก็ เราก็สิเอาของที่เราแบบ ที่เราคิดว่าเพิ่นสิซื้อเอาไว้ทางหน้าเลย เอาไว้ทางหน้าคิดว่าแม่ใหญ่เลาสิซื้อแน่แน่ ข้อยสิเอาของตัวนี้ไว้ทางหน้า บางหม้องก็บ่มี บางหม้องเลาก็คิดว่าเลาสิซื้อเลาหั้นบ่ซื้อ คิดว่าเลาสิซื้อเลาหั้นบ่ซื้อ จบเลยจ้ะ จบเลยเจ้าค่ะ เนี่ย มื้อนี้ล่ะสิเอาโต๊ะทำงานไปเสนอ เสนอ สีเชอร์รี่ดำ สิบอกว่าสินค้าราคาถูกมาก ไม่ได้ถูกธรรมดานะคะ ฉลองครบรอบ ห้าสิบแปด ปีของบริษัท ห้าสิบแปด ปีก็คือ ห้าจุดแปด ห้าจุดแปด ตัวเดียวก็ลดเจ้าค่ะ เพิ่นสิบ่ฮ้องกรี๊ดบ่ฮึ มันลดหลาย ลดให้ก็ให้ฟรี งานเมลามีน โอ๊ย ง่วงหลายรอบแล้ว โต๊ะงามๆก็สิมีเมตรยี่สิบ เมตรยี่สิบ โต๊ะคร่อม ถ้าเป็นโต๊ะประชุมก็สองเมตรสี่ สองเมตร สองเมตรสี่ สองเมตร เมตรแปด ลดหลายค่ะ ลดหลายเจ้าค่ะ ผู้ใดสิซื้อก็ฟ้าวซื้อเด้อ บอกลูกค้า ซ้อมเว้า ซ้อมเว้า ซ้อมลูกค้า สวัสดีค่ะสองคน ขึ้นไมค์จ้ะแม่ ขึ้นไมค์ เพราะว่าหว่างหั้นน่ะ ไปกดแชร์ มัน มันเลยหาเจ้าของบ่พ้อ พอไปกดแชร์เลยหาเจ้าของบ่พ้อเลยขึ้นใหม่ซะ กดหยังอีก เครื่องมือผู้สร้าง